ครับก็สบายดีครับ ครับสวัสดีนะครับ พี่พี่น้องๆนะครับชาว YouTube สุภูสุคนนะครับ ครับเป็นคลิปนี้ก็สิพามาไถนาคือเก่านะครับ กะ คลิปนี้ก็สิมา เล่าสู่ฟังนะครับ ว่าการเฮ็ดงานนะครับ นี่นะครับเป็น หน้าที่ว่า มาไถหุดไว้นะครับ หน้าท่ามนะครับนี่ครับไร่ละสองร้อยนะครับ ไถยากแล้วบ่แล้วนะครับถือเจ้าของนาตำหนินะครับ ว่าไถนาให้เพิ่นบ่ดีนะครับ นี่นะครับก็สิประมาณนี้นะครับ เพราะว่า พื้นที่หม้องนี้นะครับ ซึ่งเพิ่นใน คนแถวบ้านนะครับเช่าปลูกบักแตงนะครับแล้วเป็นนาทามนะครับ นาทามแล้วหญ้านะครับมาถืกปุ๋ยนะครับ หญ้าถืกปุ๋ย หญ้าถืกปุ๋ยนะครับถืกฝุ่นนะครับถืกน้ำนะครับหญ้าหวายนะครับ หญ้าต่างๆนะครับก็จะขึ้นหลายนะครับ นี่นะครับ พอมาไถนะครับ มือมาไถนะครับฝนตก ฝนตกลิ้นนะครับ ไถยากนะครับ ปัญหาก็คือว่านะครับ มันไถบ่เข้านะครับเพราะหญ้ามันหลายมันก็ห้ามนะครับ เพิ่นก็ว่า มึงปล่อยให้ลูกน้องไถตินะครับ ว่าลูกน้องปล่อยให้ลูกน้องเหยียบคักโพดนะครับ ซึ่งก็แล่นธรรมดานะครับกะไถนำกันนะครับ หน้าแปลงนี่นะครับกะไถซอยกันนะครับ มันห้ามนะครับ เพราะผมก็บอกแล้วว่าหญ้ามันหลายมันสิไถยากนะครับ พอตอนเมื่อวานนะครับ เพิ่นมาเห็นนานะครับ เพิ่นว่า นาเพิ่นนะครับหญ้าหลายนะครับหญ้ารกนะครับ ซึ่งเพิ่นบ่คิดคำนวณว่านะครับ ว่าหน้าหญ้านาเจ้าของหลายบ่นะครับ บักแหลมดิ บักหน้าแหลมดิ เอา สมาชิกหายนะครับ ซึ่งเพิ่นบ่คิดคำนวณนะครับ เพิ่นบ่คิดคำนวณว่านะครับ ว่า สภาพพื้นที่นานะครับ สภาพพื้นที่นาของเพิ่นนะครับ เป็นแบบใดนะครับ ว่าไถยากไถง่ายส่ำใดนะครับ เพราะว่าตอนมาไถเพิ่นก็บ่ได้มาเบิ่งนะครับ พอตอนมาหว่านนะครับ เพิ่นว่า หญ้าหลายนะครับ ไถบ่เข้ามันห้ามนะครับ มันห้ามก็ต้องเข้าใจนะครับ เพราะว่าคำว่าหญ้ามันหลายนะครับ มันมีหม่องหนึงเข้าอีกหม่องหนึงมันก็ต้องบ่เข้านะครับ เพิ่นสิไปคิดแต่ว่า มันเป็นหญ้า มันเป็นหญ้าเก่าหญ้าเก่านะครับ มันก็คำว่าหญ้าเก่าหญ้าใหม่บ่ฮู้นะครับ เพราะการทำงานของรถนะครับ ถ้ามันไถง่ายมันก็คือว่ามันเข้านะครับ ไถยากมันก็คือว่าบ่เข้านะครับเฮาก็ต้องเข้าใจในจุดนี้นะครับ พอเห็นเพิ่นบอกนะครับ ผมก็บ่ได้ผูกมัดนะครับ ก็บอกเพิ่นนะครับก็คือว่าผมบ่ได้ผูกมัด ทั้งสองฝ่ายนะครับ ผมก็บ่ได้ไปผูกมัดว่าต้องเอารถผมซุปีนะครับ อ่า คิดว่านะครับ ปีนี้นะครับ ผมเฮ็ดให้บ่ดีนะครับเฮ็ดให้บ่ถูกใจนะครับก็ หาคันใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าก็ เอาแฟร์ๆให้มันถือใจทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่าผมเฮ็ดผมก็ลำบากใจนะครับเพราะว่า หนึ่งนะครับหญ้าก็หลายนะครับสองมันเป็นดินท่ามนะครับไถยากนะครับ มันปีนะครับตั้งยังไงรถกระปีไปตัวทีมนะครับมื้อนี้ก็หนักใจนะครับเฮ็ดบ่ถือใจเพิ่นเพิ่นก็ว่านะครับ เพิ่งเฮาก็เฮ็ดให้เต็มที่แล้วนะครับ เพราะว่าถึงผมจะปล่อยให้ น้องหรือว่าให้ ผู้มาขับซอยนะครับครับผมก็บ่ได้เคยทิ้งหะทิ้งไปทางอื่นนะครับ หัวงานยากนะครับหัวงานยาก หัวเจ้าของหน้าเพิ่นยากหรือว่างานยากผมก็บ่เคยทิ้งนะครับคือว่าผมก็อยู่ ปั๊มหางตั้งหางให้ตลอดนะครับ ก็คือว่าเฮาปรับสุดๆแล้วคือว่าเฮาเฮ็ดยากแล้วครับไร่ละสองร้อยนะครับหน้าท่ามนะครับ ถ้ารถเขตนี้ครับเขตแถวบ้านซาดนะครับแถวใกล้ๆกันบ้านซาดบ้านกลางนะครับบ้านบัวนะครับ ว่างานท่ามนะครับเพิ่นไถไร่ละ สองร้อยสามสิบนะครับถึงสองร้อยห้าสิบนะครับงานท่ามนะครับ อันนี้ผมไถไร่ละสองร้อยนะครับมันไถได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อันนี้ก็รถน้อยนะครับรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับมันก็ เข้าซ้ำนี่นะครับก็รอบแรกนะครับคำว่าหญ้ามันหลายนะครับ คำว่าหญ้ามันหลายนะครับมันก็สิประมาณนี้นะครับนี่นะครับมาไถรอบ นี่มาไถวานมันก็สิประมาณนี้นะครับรอบแรกมันก็จะมีเขาแน่บ่แน่นะครับ ก็เจ้าของหน้าก็ฝากถึงเจ้าของหน้านะครับก็ต้องเข้าใจนำนะครับเข้าใจรถนำนะครับบ่แม่นว่า มันสิดีนะครับดีตลอดครับเพราะว่าดินแต่ละปีนะครับแต่ว่า หน้าตรงนี้ก็ไถบ่เคยยากนะครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าเพิ่นมาให้เขาเจ้านะครับใส่ เขาเจ้าปลูกบักแตงนะครับเขาเจ้าปลูกบักแตงแล้วมันก็เลย มีปัญหาหม่องที่ว่านะครับ หม่องไหนหญ้านะครับมันก็ห้ามแน่นะครับกับหม่องไหนที่ว่ารถ รถเขาเจ้าที่ว่าเพิ่นมาขนบักแตงนะครับเพิ่นมาขนบักแตงแล้วมันก็ สิแน่นแน่นะครับแน่นแน่แล้วก็ไถยากนะครับ หนึ่งนะครับแน่นนะครับสองนะครับไถยากนะครับ ปัญหาเรื่อยๆนะครับ หน้าเพิ่นมีสองไฮนะครับเพิ่นยกตัวอย่างก็ว่าไฮนั่น ไฮนั่นคือว่าห้ามนะครับว่าไฮนี่คือห้ามนะครับเพราะว่าไฮนั่นมันแล่นตัดร่องบักแตงนะครับ อีกไฮหนึ่งนะครับไฮทางพุ่นนะครับเห็นดินขาวๆนะครับ ติดกันนะครับ ไฮทางพุ่นนะครับ บริเวณนั้นนะครับ เพราะไฮนั่นนะครับมันไถตัดร่องบักแตงนะครับ ตัวนี้มันไถตามร่องบักแตงนะครับซึ่งรถไถเพิ่นได้ไถร่องมา เป็นตัวกันออกนะครับตัวนั้นเพิ่นนี่ไถไปทิศใต้ทิศเหนือนะครับ ตัวนั้นให้ไถยากนะครับตัวนั้นแล่นได้แล่นทีละน้อยนะครับแล่นตัดร่องบักแตงนะครับตัวนี้ก็ ตัวนี้มันจีห้ามแน่นะครับเพราะว่ามันไถตามร่องนะครับร่องเพิ่นเฮ็ดตัดไปแล้วมันขัดกับร่องเฮามันอาจสิห้ามแน่นะครับเพิ่นบ่เข้าใจนะครับเพิ่นว่า ปล่อยให้ลูกน้องเหยียบจังซั่นจังซี่ปล่อยให้ลูกน้องไถนะครับบอกง่ายๆนะครับคือว่า ผมไถนะครับทุกปีเพิ่นว่ามันบ่เป็นนะครับผมก็พยายามบอกเพิ่นแล้วนะครับเว้าก็ให้เพิ่นเข้าใจแล้วนะครับ ว่า ดินมันไถยากนะครับเพิ่นสิคิดว่าแต่มัน ดินมันไถง่ายดินมันไถง่ายเป็นหญ้าเก่า กะ ผมก็บ่ได้ผูกมัดนะครับบ่เฮาก็บ่มีข้อผูกมัดกันนะครับผมก็บ่ได้มีข้อผูกมัดนำเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้มีข้อผูกมัดนำผมนะครับ ก็ต่างคนต่างแฟร์ๆนะครับคือว่าคัน ปีนี้เฮ็ดให้บ่ดีเฮ็ดให้บ่ถูกใจนะครับผมก็บ่ได้ผูกมัดนะครับก็เปิดโอกาสให้เพิ่นเอาคันอื่นมาลองเบิ่งนะครับ เพราะหน้าทงนี้นะครับ เพิ่นก็ได้ไปบอกรถหลายคันแล้วนะครับ ได้ไปบอกรถหลายต่อหลายคันแล้วนะครับ รถฟอร์ดเพิ่นก็ไปบอกนะครับรถไถคูโบต้า เพิ่นก็ไปบอกนะครับ แล้วก็ บ่มีคนมานะครับ ผมก็ได้มาคือเก่านะครับ ว่าก็อยากให้คันอื่นเข้ามาลองเบิ่งนะครับว่ามันสิไถยากไถง่ายส่ำใดนะครับ ว่าการทำงานนะครับการเฮ็ดให้มันถูกใจคนนะครับมันยากนะครับ นี่นะครับ ว่าไห้นี่นะครับไห้นี่เพิ่นเฮ็ดร่องบักแตงมาลายนี่นะครับ ซึ่งหน้ามันยาวไปทิศใต้เหนือนะครับ วันนี้เพิ่นเฮ็ดร่องเพิ่นเฮ็ดร่องมาเม็ดโตเว้นออกนะครับ เฮ็ดร่องมาลายเดียวกันกับว่าไห้นี่นะครับ แต่ว่าไห้นี่มันยาวไปเป็นยาวไปทิศใต้ทิศเหนือนะครับ ก็ได้บอกเพิ่นแล้วนะครับบอกเพิ่นให้เข้าใจนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆนะครับซอย เสนอความคิดมาเบิ่งนะครับ ว่าเขาเฮ็ดก็เฮ็ดงานเต็มที่นะครับแต่ว่าให้นี่มันก็บ่ห้ามนะครับมันก็มีห้ามแน่แต่ว่ามันบ่ถึงว่ากับน่าเกลียดนะครับ แต่ว่าอีกให้นึงนะครับมันห้ามหลายนะครับ ซึ่งมาฮอดเพิ่นก็ย่างไปบอกนะครับ ผมบ่อยากเอารถกลับคืนนะครับ มันเฮ็ดยากนะครับ นะครับก็สิประมาณนี้นะครับจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ หรือว่า เสนอความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับ นี่ครับหน้าถ้ำนะครับไทยสองร้อยแล้วบ่แล้วนะครับถือตำหนิถือด่านะครับการเฮ็ดให้มันถือใจคนนะครับเฮ็ดยากนะครับ บ่แม่นของง่ายนะครับบ่แม่นของธรรมดานะครับการเฮ็ดให้มันถือใจคนนะครับ เฮ็ดยากเดี๋ยวบ่แล้วนะครับมาถือตำหนิอีกนะครับ นี่นะครับก็สิประมาณนี้นะครับพื้นที่นะครับพื้นที่สิบสองไร่นะครับเพิ่น ให้เขาเช่าปลูกบักแตงนะครับ นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ว่างานยากแต่ละหม่องแต่ละวันสู้เอานะครับ ชีวิตนะครับรถไถรับจ้างนะครับ เฮ็ดดีเพิ่นก็ว่านะครับเฮ็ดบ่ดีเพิ่นก็ว่านะครับ เอาเนี่ยเอานอนบ่ได้นะครับกับคนนะครับ การทำงานนะครับแม้นว่าเฮ็ดดีปานใดนะครับก็บ่คำว่าบ่ถูกใจนะครับก็มีข้อตำหนิคือเก่านะครับ นะครับพบกันคลิปหน้านะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปนะครับครับคลิปนี้ก็ สบายดีครับพบกันคลิปหน้าครับ ครับสวัสดีครับ